เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ อีกครั้งครับ วันนี้โหมดใหม่มาแล้วนะครับ 2v8 หรือ 8v2 นั่นเอง คือจะมีฆาตกรทั้งหมด 2 คนนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด 8 คนนะครับ ที่เล่นด้วยกันได้ จะต้องปั่นไฟทั้งหมด 8 เครื่องนะครับ ซึ่งมันเอามาอาจจะเอามาให้ทดลองดูนะครับ อาจทดลองดูไม่รู้กี่อาทิตย์แหละ ที่มันจะเอาโหมดนี้เข้ามาเล่นให้นะครับ ซึ่งเซอร์นะครับก็จะมีตามนี้เลยครับ The White Make Coded Jake เนียเฟิงหมิง เดวิดคิง แล้วก็เมคลาลีดใช่ไหม ส่วน killer ครับ จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะ จะเป็นแท็ปเปอร์ กระต่าย ฮิบิลี่ วินวอล์ก แล้วก็เดอะเนิร์ดนะครับ ซึ่งจะเล่นได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ map เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 map ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมยังไม่รู้ ยังไม่เคยเล่น มันเพิ่งมาเลย มันเพิ่งมาณเวลานี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้ามาเล่นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่ามันจะมี skill แล้วมีวิธีการเล่นยังไง ในเมื่อถ้าเราโดนลุม โอเค ไปลุย ผมก็ดาแพ็คคู่ไปอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนักแข่งทีมโปรลีกคู่จะมาซัดอ่ะก็นี่ให้3เบสขอร้องว่าน้อง
3
เอกโชว์
<laughs> ให้สามลูก
ไอยอนด่านนี้มีบั๊กอีกเปล่าวะ
ให้สามลูกไปเล่นกันเองอ่ะ
เฮ้ยต้องเดินไปดู
ตอนนี้ไอยอนใช้บั๊กใส่ killer พี่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
โอ้ยด่าอะไรอ่ะ
map
พี่เอกเลย
ข้างๆเปิดแล้ว map ข้างๆมันเปิดแล้วไอยอนมันวิ่งออกไปเลย
กระต่าย
ประตูอะวิ่งออกประตูไปเลย
จันเจดีดาใหญ่เลยพี่เอกเรียกผมไปดูใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวเอาเลยมันอยู่ไหนเดี๋ยวเอาเลยอยู่ไหนกระต่าย
ใช้บั๊ก
จัด
แกตายหลังตลาดพี่
กระต่ายหลังตลาด นี่โดดตู้เรียกแม่งเลย
เฮ้ยมาแล้ว
หลังตลาด ตลาดหลังตลาดแล้วใครหลงไฟไปก่อนหนึ่งที
โดนไปก่อนนะ
เรียบร้อย
และตัวหนึ่งตัวอะไรแท็บเหรอ
สองทีเลย
ทูแท็บไปตึงๆ
เรียบร้อย
เฮ้ย
มันปาเป็นเจ็บเลยว่ะไอหมอเนี่ย
ปลาเป็นเจ็บขวานในมือมี20 อันอะ
มันปาเป็นเจ็บ เอ้ยแท็บเปอร์นะอีกตัวหนึ่งแท็บอีกตัวหนึ่งแท็บ
เออ
เอาผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ระวังแขน
ผมเห็นแล้ว
และกูปั่นพังแค่นั้น
แล้วผมพังแล้วผมยักหน้าแล้วผมยักหน้า กูไม่ไปหรอก
เฮ้ยพี่ใจเย็น
แล้วผมไม่ไปหรอกโซนนั้นอ่ะผมรู้ว่ามันวางแถบแน่นอนครับโซนนั้นวางแถบไปแล้ว
และกูเห็น killer
ผมมาเล่นลายนี้เลย
เปิดกล้อง
แถบบางวางไป
พี่เห็นชื่อเห็นออร่า
เยอะแล้วก็เสร็จไปสอง
killer ปะ
เห็นครับเห็นครับชาญ
เฮ้ยมัน
นั่นแหละ
แถบ
รวมตัวแล้ว
นั่นแหละ
เปิด
มันรวมตัวแล้ว
แล้ว ผมจุกยับจานไม่ต้องห่วงครับจานไม่ต้องห่วงครับผมให้สองลากกระต่ายมาผมหน่อยครับ
ไม่ผม
โอ้โห
เฮ้ย เกินไปพี่ก็เกินไป
มันทิ้งผมไปแล้วมันทิ้งผมไปแล้วเฮ้ยกลับมา
ไม่ทิ้ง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 
เอา
มันทิ้งไปแล้วไปบ้านใหญ่น่ะตีเจอใครไม่รู้เจอไอ้ตัง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เฮ้ยถ้าบ้านใหญ่เป็นบนอย่าลงไปเล่นโซนบ้านเล็กเว้ยโซนบ้านเล็กคือแม่งวางแถบไว้เยอะแน่นอนอ่ะผมบอกเลย
แล้วกูปั่นพัง ปุ่ม เฮ้ย
เฮ้ยพี่โดน
กูแอบเนียน
แล้วกูปั่นพัง
สวยครับสวยเป็นไงโอ้โหแค่มีผมเกมไหลลื่นเป็นไง
ไอ้เชี่ยขวานมันมีกี่
โธ่
เฮ้ยมันเหยียบอ่ะ
ร้อยอันวะ
จุ่มเลย
จุ่มเลยเฮ้ยผมขอช่วยผมขอช่วยผมขอ
ปั๊บเลย
ได้
ช่วยใครอย่างเล็ก
ไปช่วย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 เดี๋ยวปั่นให้ปั่นให้ปั่นให้
โอเคผมมี quest ผมมี quest
ด้วย
มันวางบ้านเล็กแน่เลย
มีบอกตัวบ้านเล็กนั่นจะมีต้องตรงนี้ไม่มีตรงนี้พี่ดิดแล้วตรงนี้พี่ดิดแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเต๋าเอาหน่อยเต๋าเต๋าเอาหน่อยเต๋าโอ้ยเต๋าเปไม้จัดเลยเต๋าดูจานเจมาบ่อยโอ้
สเต็ปตู้ โอ้ เฮ้ยผมช่ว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 ย ผม
โอ้ยเต่าเกินไป
โห
ผมไม่มีทางไปผมไม่มีทางไป
เต่าเกินไปเต่า เต่าเกินไปเต่าเกินไปเต่าเกินไปน้องเกิน
แต่มันวางแต่มันวาง
มันต้องใช้มันต้อง
ไปน้องเกินไป
กูไม่มีทางไปพี่
ใช้
เกินไปน้องเกินไปน้อง
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแล้วผมเอาเองผมเอาเองผมเอาเอง Trapper อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอง Trapper อ่ะ
เฮ้ยผมช่วยผมช่วยผมช่วย
ผมเอาเอง Trapper อ่ะ
ผมขอช่วย
เดี๋ยว
ผมเอาเองผมเอาให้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 
มาแล้วพี่แมวพี่ใครวะเนี่ย
ผมเอาให้ครับผมเอาให้ครับไม่ต้องห่วง
มั่วไปหมดแล้ว
แล้วกูเปิดกรอบจูกูเปิดกรอบจูกู
ยีน
ผมเอาให้ครับ
เปิดกรอบจูเพลินๆกู
ยีนยีน
ผมเอาให้
เปิดกรอบจูเพลินๆ
ผมเอาให้ครับผมเอาให้ครับ Trapper ผมเอาให้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจาน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่หลอกไฟ
โอ้จัด
เจโอ้จานเจลงได้ไงอ่ะ
โอ้โห จานไหวปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่หลอกไฟตึง ไอ้นี่หลอกไฟตึง
ผมมีกรอบแต่จุกล้ม
ขอเลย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 ขอเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนลุมโอ้โหใครลาก
ผม พี่เอก โอ้โหนอน
เอกโคตรอ่อนเลย
โอ้โหใครลากกระต่ายมาวะ
โอ้พี่เอกจุกหน่อยพี่
โอ้โห
โซโฮฟอร์มตกจ้าโซโฮฟอร์มตก
ไม่
ของหวีพี่เอก
จ้า
ผมยากละ
ผมช่วยผมช่วยขอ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 ช่วย
ผมลากยับแค่นั้นแหละกระต่ายมายุ่งผมไม่ได้มองว่ากระต่ายอยู่ไหน
โอ้โหลากยับ ก็แค่สองคนหรือเปล่า
เอาก็พี่บอก 2-1 ก็พี่บอก 2-1ก็สบาย
อืม
โอ้โห
สบาย
ให้ผมเห็นตัวดิครับ 2-1ให้ผมเห็นตัวมันเดี๋ยวมันห
สองอยู่
โอ้แล้วพี่ไม่เห็นอะไร
ลอยปลาผมดิ
เดียวเห็นหรือเปล่า
พี่มีกรอบพี่ไม่เห็นได้ไงกรอบ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
กูปั่นกูจุกอย่างโหดไอ้ยอดถูกปาก
เห็นไม่เห็นก็เหมือนกัน
เต่าโดนลุมแล้ว
เฮ้ยผมช่วยเอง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 
ไอ้ยอช่วยอย่างเดียวเลย
หิวหิวเอา
ผมช่วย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 เองผมช่วยเอง
โซโหอย่าอู้อย่าอู้หิวหน่อยหิวหน่อย
ไม่ได้อุ้มผมไม่
เหลือสองเครื่องเหลือสองเครื่อง
เหลือสองเครื่องเหลือสองเครื่องเดี๋ยวเกมนี้รอด
ผมช่วยผมช่วยผมขอช่วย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 
เกมนี้นะขอรอดอย่างน้อยนะ 7ขอนี่ผมวิ่งเข้าไปหา
ขอช่วย
แต้มหมอ
Trapper เลย
ถึงแล้ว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 มี
ยอน
quest มี
ลง
quest มี quest มี quest
ขอเลยขอเลยผมขอเลย Trapper ตัวนี้ผมขอเลย
สวยสวย
มันไปลาก
แล้วผมเอาให้แล้ว
สวยพี่แมว
เขา
ผมเอาให้แล้ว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 ผมเอาให้
สวยสวยพี่แมวสวยผมมาผมมาผมมาช่วยผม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 ช่วย
กูช่วย
แล้วผมเอาให้
เดิน
เฮ้ยผมช่วยผมช่วยผมขอช่วย
แล้วผมเอาให้แล้วผมเอาให้แล้วผมเอาให้
ไม่กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ไม่ ผมถึงผมถึง
โอเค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 
แล้วผมถึงแล้วผมถึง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 คนสุดท้ายแล้วจานคนสุดท้ายแล้วผมคนสุดท้ายแล้ว
รีบปั่นเลยรีบปั่นเลยรีบปั่นเลยแล้วผมเอาให้โอ้โหหลอกไฟหลอกไฟ
จานเจโอ้เราก็โดนแล้ว
ไม่ กูก็มีแต้มช่วยเหมือนกัน
ผมไม่ไหวไม่ไหวกับผมไม่ไหวกับผมทิ้ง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 ไม่ไหวกับผมไม่ไหวกับผมเห็นเปล่า
เอา
ไม่
ได้
ดีๆ
ทิ้งไม่ไหวทิ้ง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 ครับทิ้งครับทิ้งจริงครับจริงจังครับทิ้งผมไปแล้วครับ
อะไรวะ
เอาดีๆพี่
อ้าวทิ้งไปแล้วจริงจริงจริงทิ้งผมทิ้งผม
อุ้ยมาแล้วใครวะเนี่ยพี่เต๋า
คิวเลอร์มันกลางวะเนี่ยแถบเนี่ย
ไปไป ฉีกออกไป
ผมปั่นขวา
ไอ้ตังแล้วเหยียบแถบทำไมเนี่ยไอ้เปิ้ลก็ล้มอย่างบ่อยโอ้โหทีม
ไอยอนมึงปั่นไฟหน่อยไม่ใช่ช่วยอย่างเดียวยอน
ผมมีเพื่อนอยู่
เออหิว
ข้างหลังหลัง
เฮ้ยเหลือสองเครื่องทำไมมันนานจังมัดทำอะไรกันอยู่ทีม
เฮ้ยอย่าพูดดังๆเดี๋ยวคนจุกอยู่จะเสียงดังทำไมเนี่ย
ไอยอนมันไม่ได้ยิน
อย่าพูดนะด้วย
สวยสวย
ช่วยให้ช่วยให้โอเคโอเคโอเคปัน
รีกลุ่มรีกลุ่มเลย
มาแล้วเราอีกกลุ่ม
โอ้ยโอ้ย
หน้ามันใหญ่ไปข้างหน้ามันใหญ่
มึงหลายทีแล้วนะไอ้หนุ่มมึงหลายทีแล้วนะโดนกู
เฮ้ยเฮ้ยจาน
เอ
ก่อน
ใจเย็นจานใจเย็นจานใจเย็นจาน
อ
โดนกูก่อน
ไม่ไหวจานเรียกผมจานไม่ไหวจานเรียกผม
มึงโดนอีกมึงโดนอีก
จัดตึงจัดใครจั๊ว
เฮ้ยมาลุมกูแล้วมาลุมกูแล้ว
ลุมจานเล่นในจานโยกเนี่ยโยกแล้วก็บุบแล้วก็เจ็บสองโอ้โหหัวทิ่ม
นู่นเครื่องอยู่นู่น เครื่องอยู่นู่นเครื่องอยู่นู่น
เครื่องเดียวเครื่องเดียวเครื่อง
เครื่องเดียวนี่เครื่องนี้
ไม่ได้ตึง
เดียวเครื่องเดียว
อุ่นเลย
ไม่ได้ตึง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 
เครื่องเดียว
นี่เครื่องนี้อ้าวใครอยู่ใกล้เนี่ย
พี่เอกไปไหนมัวแต่วิ่งเล่นพี่
เอ้ากูปั่นเมื่อกี้ กูจะไปช่วย
อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันลุมผมบ้านเล็กพี่มันลุมผมบ้านเล็ก
เนี่ยเครื่องนี้
ลุมอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ผมช่วยผมช่วยจานผมช่วยจานผมช่วยผมไป
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ดูออร่า
ไอ้เหี้ย
จะเจโดนหนักจะเจโดนหนัก
ไอ้เหี้ย ลุมกูบ้านเล็กไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จะเจโดนหนัก จะเจโดนหนัก
ไอ้เหี้ย เอากูหนักเอากูหนัก
มาเลยผมลากให้ลูกยายผมลากให้ผมลากให้จานผมลากให้
เฮ้ยผมช่วยผมช่วยผมช่วยผมสุดท้ายแล้วผมขอช่วยผมขอช่วยผมขอช่วยขอร้อง
ผมลากให้จาน ผมลากให้จานโอ้ยแท็บไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้โหจานเจเฮ้ยโอ้โหพี่เอก
เอากูหนัก
โอ้ยเอ้ย
เอากูหนักบ้านเล็ก
เฮ้ย ด้วย
มันเอากูหนักเกินบ้านเล็กอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่เอกไหวไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับเตรียมเปิดจะเปิดประตูจะเปิด
อยู่กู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 
โอ
ประตู
เต็มเปิดประตูเต็มประตูได้เลยน้องชาย
้ย
เปิดประตูเปิดประตูอย่างน้อยเกมนี้รอด7อย่างนี้อย่างน้อยรอด7สวยสวยสวย
รอดเจ็ดรอดเจ็ด
เฮ้ยขอช่วยก่อนคนนึงคน
สวย
โทษครับกำลัง
สุดท้าย
ออกเลยออกเลย
ไปกำลังไปกำลัง
มาเด้มาเด้มา
ออกเลยไอยอนไอยอนไอ
ไป
เด้มาเด้มาเด้
ยอนดิ้นฮุกไอยอนไอยอนดิ้นฮุกมา
มาเด้
ไม่โดนครับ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 
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ไม่โดนครับสู้ๆครับสู้ๆครับเปปเปอร์ครับ
ไอยอนดิ้นฮุกมาพี่ออกเลย
มาเลยครับมาครับ
เฮ้ยมันไปที่ฮิวอ่ะ
ไปที่ของ
เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ไม่มันมาประตู มันมาประตู มันมาประตูซ้าย
หิวหน่อยพี่
มาเด้มาเด้นี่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 เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
สวยสวย เพกล้มหน่อยเพกล้มหน่อยผมช่วยเหลือทีนึง
เดี๋ยวเอาให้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 
ไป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 
โยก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 เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ล้มหน่อยพี่ล้มหน่อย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 พี่เอก
จะมาหลอกไฟพี่ไม่ได้หรอกหลอกไฟพี่ไม่ได้หรอก
ไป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 เอ้ยตรงนี้ฆาตกรตัวเดียวฆาตกรตัวเดียวลุมลุม
มันวางแผน
เฮ้ยมา
ลุม
เฮ้ยลุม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 
ดิมาลุมประตูมาลุมประตูหน่อยดิลุมประตูหน่อยดิลุมประตูหน่อยดิ
ปล่อยมัน
ลุมมาดิ
ลุมเลยลุมลุมลุม
ปล่อยมันปล่อยมัน
ลุม
ลุมลุมลุม
ลุมประตูหน่อยดิลุมประตูหน่อยดิ
ลุมเลยลุมเลยลุมเลย
ลุมดิ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ลุมดิลุมหน่อย
ลุมลุม
ปล่อยมัน
ดิลุมดิเออ
ลุมลุม ลุมเลยลุม
เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน
ลุมเลย
เฮ้ยบล็อกเดี๋ยวบล็อกเลยบล็อกดิบล็อกให้หน่อยดิบล็อกให้หน่อยดิ
อะไร
เฮ้ยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
บล็อกให้หน่อยดิเออ
ไม้ดูดเจ็บไม้ดูด
เฮ้ยบล็อก เฮ้ยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
บายันเทค บายันเทค
ย่อย่อย่
ลุม
โดนกูบายันเทค
อย่ อย่อ
โดนกูบายันเทค
ย่อย่
สวยสวยสวย
โดนกูบายันเทคไปก่อนเฮ้ยรอกูด้วยทีมทีมรอกูด้วยทีม
โอ้ แล้วไง
ทีมรอกูด้วยทีม ไอ้เฮียทีมออกหมดแล้วเหรอ
ก็
ชิบหายแล้วกูบันไลละ ชิบหายแล้วกู
จานโชว์ไปจานโชว์ไป
ทันทัน
เฮ้ย
จานโชว์ไปจาน
ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
โชว์ไปจานโชว์ไป
มันหลงมันหลงมันหลง
จานโชว์ไปจานโชว์ไปสวยสวยจานสวย
โอ้โห 2-1อ่ะครับน้อง 2-1เอาพี่ไม่อยู่ครับน้อง
โอ้โห รอด8เป็นไงเกมแรกกับผมรอด8
รอบ8เพลินๆ
จะเกิดยิงหน้าประตู7 คน
ชิวจัด
แล้วไอ้เหี้ยแถบเฟอร์แม่งมาห่วงประตูนั้นอ่ะมันมาวางแถบไว้ตรงหน้าประตู
มันอ่าน perk killer ได้เนี่ยครับ
เกมแรกเล่นกับผมจานเจก็รอดเล่นรอด8อะครับน้องเป็นไง
ใช่เหรอ อ๋อเห็นออร่า มันก็เห็นออร่าอยู่นะ
อย่างตึง
อ๋อถ้าเกิดปลาขวานโดน
เฮ้ยสนุกดีแม่งนัวดีมากดัวมากทุกคน
ติดสถานะเห็นออร่า
มันเล่นแบบว่าเอาง่ายๆคือ
เห็นออร่าใคร
เห็นออร่าเจอ
เอาง่ายๆคือผมจะบอก
หมดเลยเหรอ
โหมดเนี้ย มันไม่ได้เล่นเพื่อเอาไปจริงจังไม่จำเป็นต้องฆ่าหมดไม่จำเป็นต้องฆ่าทั้งหมด8ไม่จำเป็นต้องไปโซนเล่นแบบถอดสมองเล่นโหมดนี้เล่นแบบเอาสนุก เล่นแบบว่าขำๆเล่นได้ยิ่งเล่นกับเพื่อน8คนแล้วช่วยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งสนุก นะเล่นแบบเนี้ยผมบอกเลยที่มันมี challenge มาแบบนี้นะมีอีเวนต์อย่างนี้นะ ยังไงก็ไม่หัวร้อนเชื่อผมดิเล่นอย่างเงี้ยมันสนุกครับมัน up มามันทำมาอีเวนต์เนี้ยเพื่อให้สนุกเล่นให้กับตลกขำๆมันแบบเฮฮากับปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เล่นเพื่อให้เครียด แนะนำเป็นอีเวนท์ที่น่าเล่นมากนะครับใครที่ ยังหาเพื่อนเล่นอยู่แล้วไปหารวมๆกันให้ได้8คนส่วน killer เดี๋ยวผมจะหาเวลาแล้วมาทำ killer เล่น killer ให้ดูเดี๋ยวผมจะไปหาดีลกับน้องๆคนที่เล่น killer แบบพวกนักแข่งก่อนแล้วจะมาจับคู่เล่นกับมันดูแล้วจะเล่นยังไงมันจะเจ็บของผู้โวยวายไงแต่มันสนุกนะครับไม่ทำให้หัวร้อนแน่นอนผมบอกเลยอีเวนต์นี้น่าเล่นมากแนะนำครับสนุกนี่ผมเล่นเกมแรกนะเกมเนี้ยแนะนำน่าเล่นมากครับ